อุ้ยดูนกตัวนั้นสิ นกตัวนั้นเกาะสายไฟแล้วก็ตากฝนอยู่ เห็นไหมคะยาก็รออยู่ วันนี้น้องฟินฟินต้องอยู่กับแม่ย่าอีกหนึ่งวันนะคะ ไม่มีใครดูแลเขานั่นแหละแม่ย่าก็ ตกนานพอสมควรค่ะ คนที่ไปทำงานคงจะลำบากแน่ๆเลย รถต้องติดแน่ๆ ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะ ตกนานแล้วล่ะ เป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลม อู้น่ะอยู่บนสายไฟนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมโอ้บินไปแล้วบินไปแล้ว บินไปแล้วต้องดูแล แล้วจะมากันยังไงเนี่ย อู้น่ะอยู่บนสายไฟนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมโอ้บินไปแล้วบินไปแล้ว บินไปแล้วตกนานพอสมควรค่ะ คนที่ไปทำงานคงจะลำบากแน่ๆเลย รถต้องติดแน่ๆ ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเดี๋ยวฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ ต้องดูแล แล้วจะมากันยังไงเนี่ย ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเดี๋ยวฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ ยาก็รออยู่ วันนี้น้องฟินฟินต้องอยู่กับแม่ย่าอีกหนึ่งวันนะคะ ไม่มีใครดูแลเขานั่นแหละแม่ย่าก็ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเดี๋ยวฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ ตกนานพอสมควรค่ะ คนที่ไปทำงานคงจะลำบากแน่ๆเลย รถต้องติดแน่ๆ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ มากันยังไงเนาะ อุ้ยดูนกตัวนั้นสิ นกตัวนั้นเกาะสายไฟแล้วก็ตากฝนอยู่ เห็นไหมคะ ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเลยฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ เลยเพราะว่าในกทมเนาะ ในกทมรถติดอยู่แล้วล่ะถ้าฝนตกแบบนี้ ยาก็รออยู่ วันนี้น้องฟินฟินต้องอยู่กับแม่ย่าอีกหนึ่งวันนะคะ ไม่มีใครดูแลเขานั่นแหละแม่ย่าก็มากันยังไงเนาะ อุ้ยดูนกคนนั้นสิ นกคนนั้นเกาะสายไฟแล้วก็ตากฝนอยู่ เห็นไหมคะมากันยังไงเนาะ อุ้ยดูนกคนนั้นสิ นกคนนั้นเกาะสายไฟแล้วก็ตากฝนอยู่ เห็นไหมคะ เป็นห่วงเด็กๆไปนอนบ้านนู้นกัน ลูกชายว่าจะเอามาส่งเนี่ยมากันยังไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้ไม่ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลมเพราะว่าในกทมเนาะ ในกทมรถติดอยู่แล้วล่ะถ้าฝนตกแบบนี้ เป็นห่วงเด็กๆไปนอนบ้านนู้นกัน ลูกชายว่าจะเอามาส่งเนี่ยมากันยังไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้ไม่ ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลม ในกทมเนาะ ในกทมรถติดอยู่แล้วล่ะถ้าฝนตกแบบนี้ ไม่มีลม ย่าให้ดูนะหน้าบ้าน เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ต้องดูแล แล้วจะมากันยังไงเนี่ย ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลม ตกนานพอสมควรค่ะ คนที่ไปทำงานคงจะลำบากแน่ๆเลย รถต้องติดแน่ๆ ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเลยฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเลยฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ เป็นห่วงเด็กๆไปนอนบ้านนู้นกัน ลูกชายว่าจะเอามาส่งเนี่ยมากันยังไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้ไม่ ต้องดูแล แล้วจะมากันยังไงเนี่ย แล้วจะมากันยังไงเนี่ย ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลมต้องดูแล แล้วจะมากันยังไงเนี่ย ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลม ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลม เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ไม่มีลม ย่าให้ดูนะหน้าบ้าน ในกทมเนาะ ในกทมรถติดอยู่แล้วล่ะถ้าฝนตกแบบนี้ แล้วจะมากันยังไงเนี่ย เพราะว่าในกทมเนาะ ในกทมรถติดอยู่แล้วล่ะถ้าฝนตกแบบนี้ เป็นห่วงเด็กๆไปนอนบ้านนู้นกัน ลูกชายว่าจะเอามาส่งเนี่ยมากันยังไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้ไม่ ตื่นมาตอนเช้า ยังไม่ทันทำอะไรเลยฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลมเพราะว่าในกทมเนาะ ในกทมรถติดอยู่แล้วล่ะถ้าฝนตกแบบนี้ ตกหนัก อู้น่ะอยู่บนสายไฟนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมโอ้บินไปแล้วบินไปแล้ว บินไปแล้ว ตกพลำๆแต่ว่าก็ตกหนักอยู่นะตกนานแล้วล่ะเป็นเกือบชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีลม